ความสุขที่หายไปของใครคนหนึ่ง จากที่เป็นคนสดใสร่าเริง วันนี้เขาดูเหมือนแบกโลกทั้งใบ คนเป็นครูต้องรู้ให้ได้ว่า อะไรคือสาเหตุ และแล้วก็ได้ค้นพบว่า สิ่งสำคัญที่มีคุณค่าทางใจของเขาได้ขาดหายไปโดยไม่มีวันย้อนกลับมา สิ่งนั้นก็คือ สายเสียงเพลงแห่งการบรรเลงชีวิต ครูคือผู้เติมเต็ม ให้ความสุขนั้นหวนกลับคืนมา ดนตรีหล่อเลี้ยงจิตใจคน นำพาความสุขสู่ห้องเรียน ครูดีสอนดี ศิษย์ดีเรียนดี มีความสุข สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา